ลงไปสองเทื่อ สวัสดีทุกคนตอนนี้เรา อยู่สถานี รถไฟนครหลวงเวียงจันทน์เรากำลังจะเดินทางไปวังเวียงเนาะ อ่าซึ่งใช้เวลา อยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้เราได้ปี้แล้วเนาะ รถไฟจะออกอยู่เจ็ดโมงเช้าตอนนี้เรากำลังเข้ากวดอ่าเอกสาร ตอนนี้เรากวดเอกสารแล้วเรียบร้อยเนาะที่เหลือก็แม่นเราเข้าไปนั่งด้านใน เรียบร้อยผ่านฉลุย <laughs> ได้ต้องกวดนะวะ เดี๋ยวกวดเครื่องก่อน ขอไปลงก็ได้ ตอนนี้เราต้องกวดเอกสาร กวดกระเป๋า
สามแสนเท่าใด คนเหล่านี้
เดี๋ยวเรา สุดท้ายก็ได้เข้ามา เพราะเมื่อวานนี่ตกรถไฟ เดี๋ยวเราหาบ่อนนั่ง ก็นั่งอยู่นั่นก็ได้ ตอนเช้าคนก็บ่หลายปานใดเนาะ เดี๋ยวอีกประมาณช่วงสายๆนี่น่าจะคิดว่า ผู้โดยสารน่าจะหลาย เดี๋ยวตอนนี้เรานั่งท่าอีกประมาณ รถไฟก็น่าจะประมาณมา อ๋อรถไฟมาท่าแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยังบ่เปิดให้ออก น่าจะประมาณเจ็ดโมงเนาะ ส่วนไผจะเดินทางออกไปแขวงใดก็ตามเนาะต้องมาก่อนหนึ่งชั่วโมงเนาะเพื่อในกรณีฉุกเฉินเอกสารเราบ่ได้หรือว่า หรือว่ารถติดรถหยังเนาะเพราะว่ารถไฟจะออกก่อน อ่าเจ็ดนาทีหรือว่าห้านาทีเราต้องมาก่อนชั่วโมงหนึ่งตอนนี้ก็ได้แต่ท่าให้เพิ่นเปิดประตูแล้วก็เราก็จะขึ้น รถไฟเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกวดปี้ คนคนหลายเลย อ่ะ อืม ตอนนี้รอถ่ากวดปีอยู่ เพื่อจะออกไปขึ้นรถไฟ ฮัลโหล ตู้เขานั่งแมนตู้เบอร์หนึ่ง
สามสอง
น่าจะอยู่ทั้งหน้า แม่นบ่เฮ้ยตู้เบอร์หนึ่ง
เออสามสองหนึ่ง
อ้าว ตอนนี้ฮอด
ฟัง
สถานีวังเวียงเรียบร้อย กำลังรอถ่า รถไฟ
ออกเลยเนาะ
โอ้ฝนตก โอ้มาผิดฤดูบ่ปะ
เออ
<laughs> ฝนตกทุกคน
ฝนตก
เออฝนตก
งามมะลิ
<laughs> มาผิดฤดูอ่ะ อ๋อฝนตกว่ะ อันนี้เป็นเดือนสี่เลย ตอนนี้ฝนตกครับทุกคน ฝนตกแบบตกปล่อยๆแบบตกหงิบเลยล่ะ คือเปียกหมดเลยแล้วก็มี หมอกอยู่ด้านล่าง กี้นี้ ยังนั่งอยู่ดีๆอยู่ <laughs> มาตอนเดี๋ยวออกมาตากฝนตอนเดียว
ฝนตก
<laughs> ตกฝนแห้งแล้วบ่ได้หยิบเลยแหละ
ภูผาเจ้าคือสิเปลี่ยนเป็นมืออื่น
ต้องไปอ่ะ
ต้องไปเป็นหมื่นล้าน
ต้องลุยอ่ะ เปียกวะ
อืม
เปียก
<laughs>
ตอนนี้เรามาพัก เอ่อพักอยู่โรงแรม คำประเสริฐ แต่ว่าตอนนี้น่าจะออกไปไสบ่ได้ ฝนตกแรงอีหลี ต้องรอท่าฝนเซาก่อนแล้วเราจึงจะออกไป ผิดแผนแรงอีหลี <laughs> วางแผนไว้บักดีดี
นะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาห้องเรียบร้อยแล้ว มาเบิ่งห้องกันเลย
งานดี
ห้องโคตรโอเคเลย ราคา
แสน
สี่แสนกีบ แต่ได้ห้องโคตรใหญ่เลย
ของงานเลย
ห้องน้ำก็ประมาณนี้ โอเค มีสามเตียง เตียงใหญ่หนึ่ง เตียงน้อยหนึ่ง ด้านหลังก็เป็นวิว ได้เบิ่งหน่อยหนึ่ง โรงแรมชื่อว่าโรงแรมคำประเสริฐ ราคาก็โอเคพอฟัง สี่แสน แต่น่าจะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล แต่ว่าเช็กเบิ่งในอินเทอร์เน็ตก็ประมาณราคาสามแสน ตอนนี้เราเช่ารถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เนาะ รถแกรนด์ฟิลาโน่ เดี๋ยวเราสิออกไปนั่งคาเฟ่แล้วก็สิออกไป อ่าผาน้ำใส ไปเบิ่งก่อนแล้วก็ไป อ่า บารากูหนึ่งเนาะว่าสิเป็นจั่งใด ตอนนี้เรามาแวะกินข้าวอยู่หน้าโรงแรมก่อนไปนะ เพราะว่ามื้อนี้น่าจะได้เที่ยวหมดมื้อเลย แล้วออกไปหลายอย่างอยู่ เฮ็ดกิจ กิจกรรมหลายอย่าง แต่ว่าบ่รู้ว่าฝนสิตกหรือบ่ แต่เบิ่งสภาพคนสิไปลุยนำเราใส่เครื่อง <laughs> พร้อมลุย สุดลุยบ่นี่นะ
ฮะ
สุดลุยบ่
สุดลุย
<laughs> ว้าว
น่าทานจังเลย
เฝอวังเวียง
ข้าวเปียก
มากินข้าวเปียก
ข้าวเปียก ต้ม
อันนี้เฝอ ตอนนี้เราก็มาฮอดภูนะภูไม้คาเฟ่ เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งด้านใน
เอาอย่าง สั่ง
อ่า สั่งออเดอร์จากข้างหน้า โอ้ อืมเอาอเมริกาโน่
เป็นน้อยเย็น
โดย คั่วกลางมีบ่
มีแต่คั่วเข้มจ้ะ น้องซา
โอ้ วิวโคตรสวย วิวโคตรงามเลยทุกคน วิวด้านหลังนี่บอกโคตรงามเลย บ่แท้เรามานี่โชคดีขนาด
เนาะ
โชคดีที่ว่าฝนตก แล้วมันก็เลยมีแบบทะเลหมอกให้เบิ่งหน่อยหนึ่ง แล้ว โอเคบัดนี้ต้องเหมาะกับวิว
กาแฟยังก่อน หมดแล้ว กาแฟยัง
ผู้ไม้
โอ้โห สวยจังเลย
ไทย
บอกภาษาไทย เกาหลียั่ว
อืม โอเค โอเคว่ะ
ได้ปะ
เข้มดี เป็นไง
ไปดู
วิวโคตรดีเลย บ่แต่เรามานี่เรามาโคตรโชคดีเลย มาเดือนสี่เลยฟีลได้แบบยามฝน เดี๋ยวตอนนี้เราสิออกไปผาหนามไซ ห่างจาก อ่า หม้องนี้ก็ประมาณหกกิโล แต่ยังบ่รู้ว่าทางขึ้นมันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน โอ้นี่ขัวยังบ่รู้ อ่าธรรมชาติอย่างสวย โคตรตาย้านเลย เด้บ่อนเขาขี่เรือ ตอนนี้เรากำลังย่างขึ้น จุดชมวิวผาหนามไซ ระยะทางประมาณสามร้อยแปดสิบเมตร ทางกะ ชันอยู่ แต่ว่า บวกกับ เอ่อ ฝนตก สภาพทางก็จะประมาณแบบนี้ ไหวบ่
ไหวไหว
ไหวแล้วเราก็เริ่ม ย่างก่อน
บ่มีไม้นะ
เออ
ไม่ดอก
เธอ ดีดีกว่าบ่มี ค้ำช่วยกันหมดสองเบื้อง เอาบ่บ่เอา ค้ำสองเบื้องมือขวาก็จับไม้ โอ้ย โอ้ทางโคตรมืดเลยทุกคน มืดแล้วก็ไปยากอีก มืดแล้วก็ไปยากอีกโอ้ย ก้มต่ำๆ ไป เห็นยอดละ เขาบอกว่าใกล้จะฮอดละอีกสี่สิบเมตรจากนี้ไป พอเห็นตัวนั้นนำ ไปวัด เดี๋ยวใกล้แล้วล่ะ โอ้ งาม เป็นไงวะ
เมื่อย
ไม่บ่
บ่
เฮ้ย มันก็มีหลายๆผาอยู่อยู่นะก็มี เพราะวันอยู่นะก็มี
มันเห็นเสานี่ครับหลบมา
มาอีกบ่จ๊ะ
บ่
ต้องมา
ครั้งเดียว
คุ้มบ่ล่ะ
คุ้มอยู่
โอ้คุ้มเลย
น้ำแข็ง
เขาใช้เวลาขึ้นมาในฮอดบ่ชั่วโมง
ฮอดอยู่ใด
ประมาณชั่วโมงบ่ขึ้นมา
เพราะว่าฮอด
มันช้ามันช้านำคนเนาะ มันช้านำคนขึ้นมาคนคนขึ้นมาหลาย ตอนนี้ก็เป็นเป็น ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบสองโมงครึ่ง แต่ว่า มันฝนตกมันก็เลยอากาศแบบนี้ทุกคน แต่ก็ถือว่าโชคดีมาฮอดนี่บ่มีแดด วิวอ้อมแบบ อ้อมสามสามร้อยหกสิบองศาเลยคือเห็นหมด เห็นหมดเลยอะ ตอนนี้เราก็มาฮอดเอ่อ บาลากูเนาะ เป็นบ่อนท่องเที่ยวอีกบ่อนหนึ่ง หาก็ฮอด สภาพ เปื้อนจนหมดเลย เปื้อนตั้งแต่ อยู่ ถ้ำเอ่อ เปื้อนตั้งแต่อยู่ผาน้ำใส <laughs> เบิ่งล้างได้เท่านี้เลย เปื้อนจนหมด นี่คือด้านหน้า ไปซื้อปี้ก่อนต่อไป ตอนนี้เราเรียนคิวซื้อปี เท่าไหร่วะ สองหมื่น สามพัน สามพัน สอง ได้ปีมาแล้ว ปีหนึ่งสามพันกีบเนาะต่อคน ตอนนี้เรายังอยู่ในวังเวียง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สอง กำลังสิไป คาเฟ่เนาะ เป็นอีกคาเฟ่หนึ่ง
เที่ยว
ที่หลายคน
เที่ยว
มารีวิวหลายอยู่วังเวียง อันนี้เรากำลังจะข้ามน้ำซองเนาะ
น้ำซองมาดิ
แม่นขัวน้ำซองเนี่ย เด้ ขัวน้ำซอง วิวโคตรงามเลยอยู่นี่ ผู้เขาพายเรืออยู่ทางนั้น นี่ก็เป็นวิวโคตรงามเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบสองโมง ซึ่งเราจะลิ้นท่ารถไฟ เพราะรถไฟเราจองไว้อยู่ประมาณห้าโมงเช้า ออกไปเมืองหลวงพระบาง และนี่ก็จะมีร้านอาหารเลียบแคมน้ำซอง โอ้ อยู่นี่กำลังเฮ็ดคล้ายๆแบบเป็นอะนะ รีสอร์ทเว้ย ฮอดแล้ว The Mini Cafe Restaurant อืม ฮอดแล้ว แล้ว ลง ตึก ถ่ายอยู่ ใครอะ
แม่นบ่คะ อยู่นี่ <laughs>
ดึง เพิ่นให้ดึง มาแล้ว โยกเข้ามาเลย เอาหยังวะ
มีทางเข้าบ่
ตอนนี้เราก็อยู่ถ้ำจัง ที่หลายๆคนก็มา เมื่อกี้นี้เราซื้อปี้ตกคนละซาวพันกีบ ก็สองคนก็สี่สิบเนาะ แต่กี้มันจะมี อ่า ขัวสีส้มที่ว่าอยู่ในหม้องนี้ แล้วก็ตอนนั้น เกิดน้ำท่วมก็เลยเฮ็ดให้ขัวสีส้มน่ะเพเนาะ หักออกเลย และตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดแบบเป็นขัวไม้แบบนี้ ตอนนี้เราก็มาฮอดทางขึ้นถ้ำจังเรียบร้อย ก็ชันเติบอยู่เนาะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเที่ยง น่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงแหละตอนนี้ เราเบิ่งอยู่ลุ่มคือว่าไกล แต่ว่าเราย่างขึ้นมานี่คือว่าแป๊บเดียวธรรมดา คือว่าบ่ไกล แต่ว่ามันชันซื่อๆทุกคน เบิ่งไปด้านหลัง ความชัน นี่เนาะ เป็นคำเตือน เป็นคำเตือนก่อนทางเข้าถ้ำจัง ด้านในก็จะประมาณนี้ โคตรเย็นเลย
แก่กว่านี้ก็มาไม่ไหวแล้ว No, no, not yet. Why? Quiet. Oh, sorry. No, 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 no.
Sean, dude, can you stay away from the ledges, please?
He's photographer.
บ่มีไผอยากมาขึ้นมาเลย เดี๋ยวพาย่างมองแถวนี้ จุดชมวิวเส้นทางสี ที่ถ้ำลับ บ่รู้ว่าแม่นหยัง เนี่ยทุกคน โคตรเย็นเลย ข้างนอกก็ร้อน ปึ๊บ อ๋อ อันนี้เป็นห้องแบบนี้ โอ้ เป็นปล่องแบบนี้เลยทุกคน นี่คือด้าน ด้านชมวิวเลย แต่บ่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเนี่ย ก็คือเห็นหมดเลยเนาะ เห็นหมดเลย อ่า ตัวเมืองวังเวียง อันนั้นก็เป็นขัวที่เราย่างข้ามมาจากบ่อนฝากรถ สำหรับคลิปวังเวียง ขนาดจะมีแต่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปต่อคลิปเมืองหลวง
ลูก บ้า
อี พี สองอ่ะ อันนี้ อี พี แรก
ไปกันเลย
ตบนะ
บ๊ายบาย